เรามาภาวนาเรียกว่าตั้งจิตให้ตรง ตั้งตนให้ตรง ให้ถูกต้อง เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เห็นว่าโอกาสที่จะสร้างความดีก็มีสร้างความสุขก็มี เราก็ว่าเราจะไม่แวะไปที่อื่นเราจะไปที่นั่นโดยตรง นี่ท่านบอกว่าเป็นมงคล คำว่ามงคลเพราะว่าคำความหมายอันหนึ่งก็เป็นพร อีกอันนึงเป็นของสิ่งที่ป้องกัน ป้องกันเราจากสิ่งที่ร้าย แต่มันสิ่งที่ไม่ต้องไปขอจากคนอื่นเราก็สร้างขึ้นมาในตัวของเราเองได้ที่เราทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเรียกว่าเป็นมงคลของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการภาวนานี่แหละ เป็นกรรมสะสมกำลังใจของเรา เพราะเราเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ข้อที่สำคัญว่าพระพุทธเจ้าแสวงหาความสุขที่แท้จริงนั้นความสุขที่ไม่เบียดเบียนใคร กระทำด้วยพระองค์เอง แต่พระองค์ไม่ได้ผูกขาดไว้ ว่าคุณธรรมที่พระองค์มีนั้นมันมีเฉพาะของท่าน เราแต่ละคนแต่ละคนนั้นมีโอกาสที่จะสร้างขึ้นมาได้ นี่ถ้าคิดอย่างนี้ได้เราก็มีกำลังที่จะสร้างความดีให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป ทำไมอย่างนั้นเราเราจะอยู่ในโลกที่ไม่มีพระพุทธเจ้ามันก็แย่สิ จะหาความสุขจะหาหลักที่แน่นอนที่ไหน อย่างเราโชคดีเกิดมาเป็นชาวพุทธ พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสที่จะสร้างความดีได้เต็มที่ นั่นเป็นชีวิตจิตใจของเราเป็นมงคลของเรา เป็นพรที่เราให้กับตัวเอง เป็นเครื่องป้องกันที่เราสร้างให้ตัวเอง ท่านจึงบอกว่านักปราชญ์ก็เห็นว่าการอบรมจิตใจนี่สำคัญมาก คนธรรมดาธรรมดาคนส่วนมากก็ไม่เห็นความสำคัญนี่เราเห็น แต่จิตใจของเราอบรมดีแล้ว เราจะอยู่โลกที่ดีก็มีความสุขโลกไม่ดีแต่เรายังมีความสุขอยู่ได้ ทางตรงกันข้ามถ้าใจไม่ได้อบรมแล้ว ถึงแม้ว่าโลกภายนอกมีความสุขแต่ใจของเรามันเร่าร้อน กลับกลอกเอาแน่นอนกับตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเห็นความสำคัญในการฝึกอบรมจิตใจของเรา พยายามสร้างให้มันมีสมาธิให้มีสติขึ้นมา ให้มีปัญญาขึ้นมา เป็นกำลังของเราชีวิตของเราจะไปตามจุดหมายปลายทาง ที่เราต้องการ